เขาคือคนที่ประกาศตัวเองเสมอว่าจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ สวัสดีครับผม วันนี้ขอเชิญพบกับ Monkey D. Luffy ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครั้งนะครับผมจากช่อง ITOY Studio นะครับผมก็วันนี้นะครับ มาถึงคราวของโมเดลนะครับ ลูฟี่นะครับผมแต่นี้นะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับผมก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ใน Grand Line Men Film Z นะครับผมนี่แต่ว่าเป็น volume หนึ่งเลยนะครับผมก็คือเป็นตัวที่หนึ่งของลูฟี่นะครับ ก็มาดูรายละเอียด detail โมเดลตัวนี้นะครับผมคร่าวๆก่อนเนาะนะครับผมก็ลูฟี่นะครับผมในภาคนี้นะครับผมเป็นภาค Film Z นะครับผมซึ่งเป็นภาคที่ปะทะกับอาจารย์เซตโต้นะครับผมก็ชุดที่ใส่เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นชุดข้างนอกนะครับก็จะเป็นเสื้อคลุมสีเหลืองนะครับผมแต่ข้างในนะครับผมเสื้อแขนยาวนะครับผมสีแดงนะครับก็คือเป็นเสื้อตัวเก่งของเขาเลยนะครับผมส่วนตัวเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะครับผมก็เท่าที่ผมเคยเห็นนะครับผมก็เห็นตอนที่เขาใส่ตอนที่บุกที่สงครามมารินฟอร์ดเนาะนะครับผมแต่ว่าโมเดลตัวนี้ก็คือใส่ทั้งสองตัวเลยนะครับคือทั้งสีเหลืองกับสีแดงเลยนะครับผมโมเดลตัวนี้นะครับผมก็ไม่หักไม่กาวนะครับผมแต่ผมอาจจะไม่ได้ดึงฐานออกมาให้ดูอะไรนี้นะครับเพราะว่าผมก็กลัวนะครับผมมันจะหักนะครับผมเนี่ยครับผมไม่ไม่ขอดึงฐานอะไรออกมาให้ดูนะครับผมเพราะผมเคยดึงมาแล้วนะครับรีวิวตัวหนึ่งนะครับคือหักคามือผมเลยนะครับผมและนะครับข้อมูลนะครับถ้าโมเดลตัวนี้นะครับเป็นมือหนึ่งเนาะมือหนึ่งกล่องครบเนี่ยนะครับผมราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถ้าเป็นราคาปกติทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าแบบเจอคนที่ซื้อมาแล้วเขาเก็บนะครับผมเขามาปล่อยต่อก็อาจจะได้ราคาที่ลดลงไปนะครับผมก็แล้วแต่คนที่เรานะครับคุยด้วยหรือว่าร้านที่เราซื้อเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับอ่าลูฟี่นะครับที่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวนี้ต่อคือก็นะครับก็เป็นเสื้อเปิดอกนะครับผมแสดงเห็นรอยแผลเป็นนะครับผมเสื้อก็รองเท้านะครับผมที่ใส่ก็เป็นรองเท้าสานนะครับผมนี่กางเกงนะครับก็เหมือนกางเกงยีนนะครับผมนะฮะก็เหมือนกางเกงยีนเลยนะครับแล้วก็จะมีผ้าคาดเอวอยู่นะครับผมสำหรับลูฟี่นะครับผมแต่ครั้งนี้นะครับผมไม่มีหมวกฟางมาด้วยนะครับผมอันนี้นะครับผมไม่ไม่ได้ห้อยหมวกฟางหรือว่าไม่ได้ติดหมวกฟางมาด้วยนะครับสำหรับโมเดลตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับและผมนะครับก็ไม่มีกล่องนะครับผมโมเดลตัวนี้นะครับนะฮะ แต่นี้ก็คือให้ดูรายละเอียด detail นะครับผม คะแนนนะครับผมถ้าผมให้นะครับผมผมก็ให้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า นะครับผมเพราะผมอยากให้มีหมวกด้วยนะครับผมอยากให้มีหมวกด้วยนะครับโมเดลตัวนี้นะครับผมก็นะฮะแต่ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับเก็บ สามารถที่จะเก็บได้นะครับผมนะฮะ ก็นะครับ ก็แนะนำไว้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ลูฟี่นะครับเนี่ยครับตัวนี้นี่สวย สวยเหมือนกันนะครับก็นะฮะก็เป็นงานแท้นะครับผมแต่ว่าเป็นงานที่ไม่มีกล่องนะครับนี่นะฮะ นี่ก็เหมือนกับว่าเพิ่งสู้มา สดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็ยังมี แผลแล้วก็ร่องรอยนะครับผมนะครับพวกเสื้ออะไรเงี้ยคือขาดวิ่นหมดเลย นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาโมเดลวันพีชก็เอามารีวิวเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ฮูซ่า สวัสดีครับขอบคุณครับ